คดีแตงโมนะครับมีผู้ต้องหาตอนนี้ทั้งหมด นะครับนะเอาก่อนนะครับผู้ต้องหาก็มีทั้งหมดหนึ่งก็คือคนบนเรือทั้งหมดห้าคน นะ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ล่าสุดก็คือว่า ทุกคนเป็นผู้ต้องหาหมดแล้วนะครับนะทุกคนบนเรือนะครับเป็นผู้ต้องหาหมดแล้วนะครับ นะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนใครจะตัดคลิปไปนะครับทุกคน ตกเป็นผู้ผู้ต้องหาหมดแล้วทุกคนณเวลาที่ผมกำลังพูดนี้ ผมได้รับรายงานอย่างเป็นทางการจากท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานีนะก็คือผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีทุกคนตกเป็นผู้ต้องหาครบถ้วน นะครับเป็นผู้ต้องหาครบถ้วนอันนี้ข้อแรกนะนะ นะไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวผมบอกแล้วคนบนเรือทั้งหมดไม่มีใครรอดนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ฮะ นะสำหรับคนที่อยากจะทราบความคืบหน้าและอยากจะรู้ข้อกฎหมาย นะวันนี้คุณแซนนะครับ เข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายจับ นะครับนะตามหมายจับนะการมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายจับนี่จริงๆไม่เรียกว่ามอบตัวนะฮะ ก็คือว่า นะมาให้ถูกจับตามหมายจับที่โรงพักอืมนี่หลักกฎหมายนะครับเพราะมีหมายจับแล้วต้องจับมอบตัวไม่ได้แล้ว นะแต่ภาษาชาวบ้านก็เรียกอาจจะเรียกว่ามอบตัว นะครับแต่ภาษากฎหมายคือโดนจับ โดยเดินทางมาให้จับที่โรงพักอ่านะไม่เรียกว่ามอบตัวนะ ได้มีการประกันตัวไปแล้วเท่าที่ทราบมาน่าจะประมาณ สองแสน บาท นะครับมากับพร้อมทนายความนะครับ อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ และล่าสุด ผมได้ทราบว่านะครับนะทราบนะครับ อ่าทราบได้รับรายงานว่าคุณแซนให้การปฏิเสธ นะคุณแซนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับนะอ่าปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา นะครับโดยการปฏิเสธแบบที่เรียกว่าปฏิเสธลอยขอให้การในชั้นศาล นะครับหมายถึงว่าคุณแซนปฏิเสธแบบปฏิเสธขาดลอยเลย นะขอให้การในชั้นศาลคือไม่ประสงค์ให้การ และไม่ได้ประสงค์ที่จะอ้างพยานในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับนี่นะครับนี่ว่าตามหลักกฎหมายก่อนนะครับ นะฮะผมได้รับรายงานอย่างเป็นทางการนะครับก็คือปฏิเสธลอยขอให้การในชั้น ศาลเท่านั้น นะครับนะและอีกข้อหนึ่งคุณแซน ยืนยันตามคำให้การเดิมนะครับคุณแซนยืนยันตามคำให้การเดิมนะครับที่เคยให้ไว้ นะต่อพนักงานสอบสวนซึ่งที่ผ่านมาคุณแซนได้ให้การต่อพนักงานสอบสวนไว้เป็นจำนวนมาก นะครับนะให้การต่อพนักงานสอบสวนจำนวนมากนะครับที่เคยให้การไว้ นะฮะเพราะนั้นก็ยืนยันตามให้การเดิมซึ่งนะ นะครับซึ่งคำให้การเป็นยังไงนั้นก็นะก็คงไม่ต้องบอกเพราะเป็นเรื่องอยู่ในสำนวนของพนักงานสอบสวน นะเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ ของทนายความของฝ่ายผู้ต้องหา ซึ่งวันนี้ผมก็ดูทนายความของผู้ต้องหานะครับนะทนายความผู้ต้องหาได้ให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชนผมติดตามตลอดนะครับ นะมอนิเตอร์การ มอบตัวการอะไรต่างนะครับวันนี้ผมมอนิเตอร์แบบละเอียดเลย ทนายความผู้ต้องหาเนี่ยอายุประมาณห้าสิบต้นๆนะนะครับนะก็ดูแล้วก็ทนายความท่านนี้ก็ทำหน้าที่ของท่านได้อย่างสมบูรณ์ดี นะครับท่านก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ก็เป็นธรรมดาครับถ้าผมเป็นทนายความของผู้ต้องหาผมก็ต้อง นะเงียบเงียบสงบปากสงบคำ นะแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมทนายความของผู้ต้องหานะครับก็ทำหน้าที่ของท่านได้ดี ในฐานะผู้มีวิชาชีพทนายความด้วยกันก็ชื่นชมติดตามอยู่ครับ นะติดตามอยู่นะครับว่าท่านก็ นะตอบคำถามแบบระมัดระวังเพราะท่านเพราะท่านเป็นทนายความผู้ต้องหานะท่านจะไปตอบคำถามอะไรมากก็ไม่ได้ นะครับนะตอบคำถามอะไรมากไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติสื่อมวลชนก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจเฮ้ยทนายเป็นใบ้หรือเปล่าอะไรต่างไม่ใช่ครับ นะเราต้องเคารพในวิชาชีพเพราะนั้นทนายความผู้ต้องหานั้นท่านไม่ตอบคำถามอะไรนั่นเป็นเรื่องถูกต้องแล้วเพราะต่อไปมันจะเข้าเนื้อ นะครับต่อไปจะเข้าเนื้อเพราะนั้นทนายผู้ต้องหาก็ต้องเงียบๆนะจะมาแหกปากอะไรไม่ได้นะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วในฐานที่ฐานะเป็น ผู้มีวิชาชีพเดียวกัน นะครับเพราะนั้นเขาเขาก็ไม่ตอบคำถามอะไรสิ้นยืนยันตามคำให้การเดิม นะไม่ได้ให้การสเปะสปะไม่ได้ขัดกัน นะคนหัวเรือก็ไม่สามารถมองเห็นท้ายเรือ จุดตกก็คือ เป็นที่ยุติแล้วนะครับว่าแตงโมตกท้ายเรือ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าแตงโมตก ที่หัวเรือก็คือเป็นการ เป็นเป็นการเป็นการพูดเท็จ นะนะถ้าใครบอกว่าแตงโมตกหัวเรือคือคนพวกนี้ก็คือเป็นคนที่ นะโกหกเท่านั้นเอง นะทั้งฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายตำรวจฝ่ายผู้ต้องหาเห็นตรงกันแล้วก็ตกท้ายเรือจบแล้ว เพราะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้ายังมีใครออกมาโกหกสังคมอีกว่าตกหัวเรือนี่ก็คือคนพวกนี้สมควรจะต้องถูกดำเนินคดีต่อไป นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตกก็คือท้ายเรือจบแล้ว ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะทนายความคุณแซนยืนยันนะครับคุณแซนให้การเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การอย่างอื่น พี่น้องสื่อมวลชนหลายคนถามผมว่าเอ๊ะและคดีมันจะเป็นยังไง นะคดีนี้นะครับผู้ต้องหาทั้งหมดทั้งห้าคน ได้มีการให้การหลายครั้งพนักงานสอบสวนได้มีการสอบสวนทั้งสอบสวนเพิ่มเติมหลายครั้ง เพราะฉะนั้น นะข้อเท็จจริงต่างๆมันจบแล้ว การให้การอะไรมันก็อยู่ในกรอบคดีแค่นั้นไม่สามารถดิ้นไปทางอื่นได้แล้วเพราะคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวน ตามหลักกฎหมายถ้ามีการแจ้งสิทธิ์โดยชอบแล้ว นะแจ้งสิทธิ์โดยชอบก็ผูกมัดผู้ต้องหาทั้งห้าคนในในคดีนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับนะพี่น้องสื่อมวลชนนี่ก็ จะเข้ามาติดตามข่าวกันเยอะก็ได้จะได้ตัดข่าวอย่างถูกต้องว่า นะ คำให้การของผู้ต้องหาทั้งห้าคนในคดีนี้บนเรือนะเอ่อไม่สามารถดิ้นไปกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าให้การมาเยอะแล้วมันจะมัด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 หมดแล้วจะไปให้การแตกต่างอย่างนี้ได้และเท่าที่ทราบวันนี้คุณแซนก็ไม่ได้ให้การไม่ได้อ้างพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีก นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง TikTok สามพันเก้าร้อย คนคนดูอยู่ทาง Facebook สามพันหกร้อย คนนะอ่าตอนนี้ TikTok สี่พัน แล้วก็ เจ็ดพัน กว่า นะครับการรับข้อมูลข่าวสารคดีแตงโมนี่ต้องรับจากผมเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีเป็นทนายความของแม่น้องแตงโม ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราห้าวงเล็บสอง ข้อมูลที่ผมพูดนั้นเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ นะครับนะผ่านจาก ตำรวจนนทบุรีนะครับไม่ใช่เรื่องมโนอะไรต่างๆเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการพี่น้องสื่อมวลชน สามารถที่จะนำไปเป็นข่าวสารได้ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฟกนิว นะครับเพราะว่าผมเป็นผู้มีส่วนได้เสียได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการในความคืบหน้าของคดีนะครับ อ่าก็สรุปแล้ว คุณแซนจะต้องมารายงานตัวทุกเจ็ดวันแต่ทนายความขอเป็นสิบสองวันพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะอนุญาตให้คุณแซนมารายงานตัวทุกสิบสองวันหรือไม่ นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องห้ามออกนอกประเทศเหมือนกับผู้ต้องหาคนอื่น นะครับแล้วก็นะผมได้รับแจ้งความคืบหน้าของคดีอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ นะคุณจ๊อบนะคุณจ๊อบนะฮะนะคุณจ๊อบจะต้องมารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสภ.เมือง นนทบุรีในเวลา สิบสามนาฬิกา นะมารับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็คือหมายถึงว่าทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยเหลือ ผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ นะครับนะในวันพรุ่งนี้นะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและมีโทษปรับ นะครับช่วยกระจายข่าวกันด้วยนะครับพี่น้องครับ นะขอบพระคุณมากช่วยกันแชร์ของผมนี่ข่าวจริง ได้รับรายงานจากตำรวจอย่างเป็นทางการไม่ใช่พวกมโนนะครับนะ จ๊อบพรุ่งนี้สิบสาม นะครับนะ นะครับ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สิบสามจุดศูนย์ น นะฮะ นะครับ จ๊อบต้องไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวน นะ ไปรายงานตัวกับ พันตำรวจโทสมุทรใช่ไหมรองสมุทรมั้ง รองรอง เอ่อรองเอ่อรองผู้เอ่อรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนรองสมุทรแล้วไปเจอกับท่านผู้กำกับนะนะท่านผู้กำกับจาตุรงค์หรือผู้กำกับหนึ่ง ในเวลา สิบสามนาฬิการับทราบข้อกล่าวหา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดสี่คือทำลายทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยเหลือบุคคลหนึ่งโทษจำคุกห้าปี และ อีกข้อหาหนึ่งตามพรบเดินเรือในน่านน้ำไทย นะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าก็คือข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการทิ้งแก้วทิ้งขวดไวน์ขวดเบียร์ขวดเหล้าลงทะเลลงแม่น้ำ นะอันนี้จำคุกไม่เกินหกเดือน กระทั่งในจ็อบเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น นะครับส่วนกติกพวกนี้ครับ ในเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น กติก นะผู้ต้องหา บนเรือคนสุดท้าย จะต้องไปพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มาตรานี้คืออะไรครับนะแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา ผิดไปจากความจริงมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีกติกเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับนะกติกต้องไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ นะรับทราบข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จผิดไปจากความจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสองนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตัดข่าวไปลงได้เลยครับ อ่ะอันนี้ได้รับ นะแจ้งอย่างจากเป็นทางการจากผู้กำกับ นะการสภ.เมืองนะครับเอ่อนนทบุรีนะครับก็คือพูดง่ายบอกแล้วครับ นะโดนดำเนินคดียกลำไม่มีใครรอด นะผมบอกอะไรแล้วให้เชื่อผมนะครับทุกคนไม่รอด ยกเว้นว่าคุณอยากจะพูดความจริงคุณอาจจะรอด นะคุณไม่รอด นะเชื่อผมนะครับ ผมเนี่ยนะพูดอะไรต้องเป็นแบบนั้น นะครับไม่มีใครรอดนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ครับอันนี้ข่าวจริงหมดครับแชร์ได้เลยครับไม่มี fake news รายงานอย่างเป็นทางการจากผู้รับผิดชอบ อ่าตอนนี้คนดูอยู่ทาง TikTok ก็เท่าไหร่วะ สี่พันสามร้อย ทาง Facebook สี่พัน ตอนนี้ก็ แปดพัน กว่าคนแล้วครับขอบคุณมากครับช่วยแชร์กันไปครับ นะเราจะได้รู้ความคืบหน้าและจะได้เข้าใจเรื่องข้อกฎหมาย เท่ากับว่า นะครับเท่ากับว่านะครับพรุ่งนี้ก็นี่นะฮะอืม นะครับก็คือ อ่าผู้ต้องหาบนเรือนี่ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหากันครบถ้วนแล้ว นะในวันพรุ่งนี้นะจ๊อบ บ่ายโมงตรงกติกสี่โมงเย็น นะครับจุกรูนะครับไปรับรับทราบข้อกล่าวหารับเวรรับกรรมกันไป ก็บอกแล้วว่าผมเนี่ย ช่วยเหลือทำงานร่วมกับตำรวจทำงานเต็มที่ พี่น้องจะไม่ผิดหวังครับจุกรู จุกรู เห็นไหมครับทำงานเต็มที่ทุกคนจะต้องได้รับกรรมรับเวรที่ก่อไว้ นะครับ ทุกการกระทำจะต้องมีผลตามมาบอกแล้ว นะ นะทุกคนต้องได้รับกรรมจุกรู จุกรู จุกรู จุกรูจุกรูจุกรูเออทุกคนรับแจ้งข้อหา ทวน นะครับนะเข้าใจนะตอนนี้ทาง TikTok ห้าพัน แล้วครับทาง Facebook สี่พันสองร้อย ก็ เก้าพัน กว่าคนเกือบหมื่นแล้วพี่น้องก็ช่วยกันแชร์ไปนะครับนะฮะ หลังจากนั้นอาทิตย์หน้าอ่าจุกรูนะครับอาทิตย์หน้า นะครับก็เป็นพวกกุนซือทั้งหลาย ที่จะต้องได้รับหมายเรียกหรือหมายจับก็ว่ากันไปนะครับ นะได้รับหมายเรียกหรือหมายจับก็ว่ากันไป นะก็อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้แต่อาทิตย์หน้าก็ ก็จะเป็นพวกกุนซือ มีความรู้ทางกฎหมายนะนะนะครับมีความรู้ทางกฎหมาย นะฮะ แต่ กลับไปวางแผนกัน นะให้ผู้ต้องหาทั้งห้า ห้าคนนี้มาพบพนักงานสอบสวนช้าๆนะเพื่อให้แอลกอฮอล์ในร่างกายหรือสารเสพติดถ้ามีอยู่จริงมันจะได้จางหายไปสองเอาผู้ต้องหาทั้งห้าคน นะครับ นะมานั่งล้อมวงกันแล้วก็มาเตรียมคำเบิกความ นะสาม มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้เกิดความวุ่นวายจนทุกวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมรับกรรม นะกรรมใดใครก่อก็ต้องรับกรรมรับเวร นะครับว่าแล้วก็ยิว ยิวจุกรู ยิวจุกรูนะครับเห็นไหมครับ ต้องรับกรรมรับเวร นะครับ นะ ผมเนี่ยจะ ทำทุกอย่างเพื่อให้แตงโม ไม่ต้องตายฟรีและต้องได้รับความเป็นธรรมกลับมาจุกรู จุกรู จุกรู จุกรูนะครับเวรจำมีจริง นะครับยิวยิวนะครับทุกคนต้องได้รับกรรมเวร ที่ก่อไว้ นะครับบอกแล้วไม่ต้องห่วง ใครเป็น เอฟ ซี แตงโมนะครับถ้าคุณมีพยานหลักฐานมีหลักฐานต่างๆอะไรต่างๆมาหาพี่เดชาหรือมาหาลุงเดชา นะครับ เอาหลักฐานมานะครับนะเอามาให้ผมถ้าไม่เชื่อใจผมผมพาไปพบเอาไปให้ผู้กำกับ นะครับนะเข้าใจนะ นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook YouTube นี่ก็เท่ากันเลยครับ สี่พันห้าร้อย กับ สี่พันสามร้อย แปดพัน ก็ประมาณ เก้าพัน แล้วเข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆเชื่ออาจารย์เดชา ขอวิญญาณให้วิญญาณน้องแตงโมดลบันดาลให้ นะเอ่อพี่เดชาค้นหาความจริงหาพยานหลักฐาน เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้สาธุแตงโมช่วยพี่ด้วย นะครับ ขอให้วิญญาณของน้องแตงโมช่วยพี่ด้วย พี่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาคนผิดมาลงโทษ